สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับฟิสิกส์วันละข้อนะครับและวันนี้พิเศษอีกเช่นเคยครับก็คือมากับโจทย์ภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับวิธีการของการทำโจทย์ภาษาอังกฤษนะครับก็คือพี่จะอ่านและแปลทีละบรรทัดนะครับแล้วเราจะมาพยายามมาดูกันครับว่าสิ่งที่เขาอยากจะให้เราโฟกัสเนี่ยคืออะไรเพราะจริงๆแล้วถึงแม้จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับเราก็ต้องจับจุดให้ได้ถูกป่าวว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกเราเนี่ยคืออะไรและสิ่งที่เขาต้องการจะถามคืออะไรนะครับโอเคอีกอย่างหนึ่งอยากจะให้น้องสังเกตนะครับว่าข้อนี้มีตัวเลือกด้วย เห็นไหมดังนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้ตัวเลือกนี้ให้เป็นประโยชน์ในการที่เราอาจจะไม่ต้องคิดเลขแบบลงลึกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าวิธีการมองข้อนี้ควรจะมองกันอย่างไรนะครับเรามาเริ่มอ่านโจทย์กันก่อนครับ Susan wants to complete 1,000 meter race with an average speed of 8 meter per second นะครับก็คือเขาบอกว่าซูซานเนี่ยต้องการจะวิ่งให้ครบ1กิโลเมตรหรือว่า 1,000 เมตรนะครับโดยมีเงื่อนไขว่าอยากจะให้อัตราเร็วเฉลี่ยครับมีค่าอยู่ที่8เมตรต่อวินาทีเขาบอกว่าหลังจาก after 576 meter she has average 7.2 อยู่ที่ 7.2 meter per second ก็คือเมตร per second นะครับต่อมานะครับเขาถามว่า what average speed must she maintain for the remainder of the race in order to attain her goal นะครับก็คือเขาอยากรู้ว่าในช่วงการวิ่งที่เหลือเนี่ยก็คือเอา 1,000 ลบออกจาก 576 เนี่ยเขาจะต้องวิ่งด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่เพื่อที่ยังจะทำให้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือวิ่ง 1,000 เมตรด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย 8 เมตรต่อวินาทีเนี่ยยังคงเป็นไปได้อยู่นะครับซึ่งวิธีการในการนำข้อนี้อย่างแรกเลยเราจะเห็นถูกไหมครับว่าโจทย์เนี่ยเขาแบ่งช่วงการเคลื่อนที่ออกมาเป็น2ช่วงถูกไหมครับก็คือมีช่วงแรกกับช่วงที่2เราก็เริ่มเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองช่วงแบบนี้พยายามแบ่งให้ชัดเจนเราจะได้เห็นภาพว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองตลอดช่วงการเคลื่อนที่ครับก็คือมองจากนี่ถึงนี่เนาะตลอดช่วงการเคลื่อนที่เนี่ยคือเขาอะครับต้องการให้มีอัตราเร็วเฉลี่ยที่8เมตรต่อวินาทีถูกปะแต่ในความเป็นจริงอะคำถามคือถ้าพี่จิ้มตรงนี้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 มันมีความเร็ว8เมตรต่อวินาทีหรือเปล่าครับ คำตอบก็คือไม่ใช่ถูกปะเพราะเขาพูดว่า average speed ก็คือเขาอาจจะมีความเร็วบางช่วงเป็น9เมตรต่อวินาทีก็ได้หรือบางช่วงอาจจะเป็นแค่7เมตรต่อวินาทีก็ได้แต่ภาพรวมคือมันจะมีอัตราเร็วเฉลี่ยที่8เมตรต่อวินาทีสิ่งต่อมาเราต้องพยายามเอาสิ่งที่เขาให้มาครับมาเขียนลงให้ชัดเจนว่าเขาต้องการจะสื่อสารอะไรกับเราเนาะซึ่งอย่างแรกเลยพี่รู้ว่าจากนี้ถึงนี่ระยะทางเท่ากับ 1,000 เมตรนั่นเองถูกไหมครับซึ่งเขาบอกมาว่ามี average speed ก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยที่8เมตรต่อวินาทีถูกปะแต่เขามีการพูดถึงช่วงแรกก็คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยว่าวิ่งไปได้576เมตรแสดงว่าช่วงนี้คือ576เมตรป่ะครับ ถูกป่ะและเขาบอกว่า had average เนี่ยอยู่ที่ 7.2 เมตรต่อวินาทีก็คือ v เนี่ยเท่ากับ 7.2 เมตรต่อวินาทีโอเคไหมครับซึ่งเขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่าช่วงต่อมาเนี่ยช่วงที่เหลือก็คือช่วงที่2เนี่ยครับจะต้องมีอัตราเร็วเฉลี่ยที่เท่าไหร่ถึงจะตรงกับเงื่อนไขที่เขาให้มาตรงนี้ โอเคไหมก็คือสิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือ v dash เนี่ยต้องเท่ากับเท่าไหร่โอเคไหมครับคำถามคือโอเคเราใส่สิ่งที่โจทย์บอกมาเรียบร้อยแล้วแล้วเราควรจะคิดยังไงล่ะ เริ่มต้นคือเวลาเราตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับการวิ่งสมมติพี่บอกพี่อยากจะวิ่ง 1,000 เมตรนะครับเวลาเราตั้งเป้าหมายเราตั้งเป้าหมายเป็นความเร็วหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ถูกป่ะเวลาเราตั้งเป้าหมายเราตั้งเป็นอะไรครับคิดง่ายๆเราตั้งเป็นเวลาป่ะเราอยากจะวิ่ง 1,000 เมตรให้ได้ภายในเวลา 20 วินาทีหรือเราอยากจะวิ่ง 200 เมตรให้ได้ภายในเวลา 6 วินาทีอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เขาบอกมาว่าวิ่ง 1,000 เมตรโดยใช้อัตราเร็วเฉลี่ยที่ 8 เมตรต่อวินาทีเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะบอกอัตราเร็วครับแต่เขาต้องการจะบอกมาว่าให้เวลาเท่าไหร่ในการวิ่งในช่วง 1,000 เมตรนี้ตามพี่ทันไหมครับดังนั้นสิ่งที่พี่จะมองสิ่งแรกเลยก็คือมองไอ้ไฮไลท์สีเขียวที่เขาให้มาเนี่ยแหละครับที่เขาบอกว่าให้วิ่งด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย 8 เมตรต่อวินาทีไม่ต้องสนใจแค่ว่าเรามีเวลาวิ่งเท่าไหร่โอเคไหมครับดังนั้นทำไงดี S เท่ากับ VT นะครับสูตรที่ง่ายที่สุดของเรา สำหรับน้องบางคนที่เรียนเป็นอินเตอร์นะครับก็คือจะไม่ได้ใช้ตัวระยะทางหรือการกระจัดเป็นตัว S เนาะจะใช้เป็นตัว D นะครับก็อย่างงงสูตรแล้วกันแต่พี่ขอใช้เป็นตัว S แล้วกันนะครับซึ่งจะได้ว่าก็แทนลงไปครับ 1,000 ปึ๊บ จะเท่ากับอัตราเร็วเฉลี่ยที่เขาให้มาแล้วก็คูณเวลาได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้เนาะว่าแต่ละจุดจะมีความเร่งหรือไม่มีความเร่งแต่เรามองภาพรวมก็คือสามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับในการที่จะหาเวลาเนาะเราจะได้ว่าเวลาที่ไอซูซานเนี่ยมีในการวิ่งเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 หารด้วย 8 หรือเท่ากับ 125 วินาทีนั่นเองอันนี้คือเวลาทั้งหมดที่มีเนาะซึ่งเวลาทั้งหมดที่มีก็คือต้องวิ่งจากตรงนี้วิ่งถึงตรงนี้เลยนะครับก็คือมีเวลาอยู่ที่125 วินาทีซึ่งถ้าเราอะรู้ว่าทั้งหมดมี125ช่วงนี้เขาบอกมาแล้วว่าวิ่งไปได้ระยะทางเท่าไหร่แล้วก็บอกอัตราเร็วเฉลี่ยมาได้เราก็สามารถหาเวลามาได้เช่นเดียวกันถูกไหมครับว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกป่ะดังนั้นสิ่งต่อมาที่พี่ทำก็คือ mark เลยครับ A B แล้วก็ C โอเคไหมคราวนี้สิ่งที่มองสิ่งแรกก็คือมอง A ถึง B ก่อนมองเพื่ออะไรเพื่อจะหาเวลามาเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าทั้งหมดต้องใช้125วิถูกปะถ้าพี่หาเวลาตรงนี้ได้พี่ก็สามารถรู้เวลาตรงนี้ได้ถูกไหมครับพอรู้เวลาตรงนี้ได้ระยะทางเราก็รู้เพราะระยะทางตรงนี้นะครับมันจะมีค่าอยู่ที่ 1,000 ลบด้วย576ตามที่เขาบอกมาในโจทย์ถูกปะครับ ก็จะรู้ทันทีว่าไอ้ตัวระยะทางที่เหลือเนี่ยมันจะอยู่ที่ ประมาณ400นะครับ24ถูกไหมครับเมตรอันนี้คือระยะทางที่เขาต้องเหลือวิ่งเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยวิ่งครบ 1,000 เมตรพอดีถูกปะดังนั้นถ้าเกิดสมมติพี่รู้เวลาพี่ก็สามารถหาอัตราโดยเฉลี่ยในช่วง BC ได้ถูกไหมครับถัดมาเวลาเขาให้มาต้องดูดีๆว่า เขาบอกอะไรมาแล้วเขาต้องการจะให้เราหาอะไรนะครับสิ่งต่อมาก็อย่างที่พี่บอกครับไปทำช่วง AB นะครับไปมองช่วง AB หรือว่าช่วงแรกที่เขาให้มา ซึ่งก็จะได้ว่าช่วง AB เนี่ยก็ S เท่ากับ VT อีกครั้งถูกปะ นะครับ ก็จะได้ว่า 576 เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ 7.2 แล้วก็คูณเวลาเข้าไป ซึ่งเท่าที่สังเกตเห็นคือโหเลขค่อนข้างยากเห็นปะเลขค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่จะทำพี่แอบไปดูตัวเลือกครับนี่เห็นไหมตัวเลือก 5.4 6.4 7 8.4 9.4 แล้วก็ 10.4 นะครับ ซึ่งน้องจะเห็นดูไหมครับว่าไอ้ตัวเลือกเนี่ยมันค่อนข้างห่างกันประมาณหนึ่ง ซึ่งอย่างนี้เนี่ยพี่เห็นแล้วว่าตัวเลือกมันห่างกันประมาณนึง ถ้าเกิดมันไม่ห่างมันจะเป็นประมาณว่า 5.4 5.5 5.6 5.7 แบบนี้คือเรียกว่าใกล้กันมาก ก็คือเราจะไม่สามารถประมาณค่าเลขได้คือควรจะคิดเลขจริงๆ แต่ว่าสิ่งที่เขาให้มาที่เป็นตัวเลือกเนี่ยมันค่อนข้างห่างกัน ดังนั้นเนี่ยพี่ก็จะทำการประมาณเลขมาดูกันครับว่าพี่จะประมาณยังไง อย่างแรกเลย อันนี้คือจะประมาณนะฟังดีๆอันนี้คือประมาณนะ พี่ไม่ชอบจุดทศนิยมเลยอะ ดังนั้นพี่ก็จะปัดลงให้มันเหลือ 7 เฉยๆ จาก 7.2 นะครับ แล้วมาดูว่าพี่ทำยังไงต่อนะครับ และพี่ก็จะได้ว่า TAB เพราะนี่คือ AB เนาะ ก็จะได้ TAB ออกมา ซึ่งจะมีค่าอยู่ที่ 576 แล้วก็หารด้วย 7 ทันที่ปานนี้คือพี่ปัดเลขนะ เรามาลองคิดเลขกันครับ จะได้ว่าปึ๊บปึ๊บ 7 8 56ป่ะ แล้วก็ 70 7 2 14 โดยประมาณก็คือจะได้ว่าช่วง AB เนี่ยจะใช้เวลาไปประมาณ 82 วินาทีที่เราปัดเลขมาถูกไหมครับ แต่สิ่งที่พี่จะทำก็คือพี่เห็นเลข 82 ถูกไหมครับ แล้วพี่เห็นว่าเราเนี่ยปัดไอ้ 7.2 ลงเหลือ 7 ถูกปะนะครับ ก็จะได้ว่าเราลดค่าของส่วนลงคำตอบมันเลยจะมากกว่าความเป็นจริงดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยประมาณค่าของ TAB ครับเป็น 80 ไปเลย เพราะว่าพี่รู้อยู่แล้วว่าตัวส่วนเนี่ยเราปัดลงค่าที่ได้มันจะเกินจริงไปนิดนึง พี่ก็ปัดลงมานิดนึงให้เลขมันสวยๆ ก็คือประมาณ 80 วินาทีโอเคไหมครับ ตรงนี้มันคือประสบการณ์เนาะน้องต้องฝึกเพื่อที่จะได้ประมาณเลขได้นะครับ แต่ว่าถ้าน้องคิดว่าเฮ้ยประมาณเลขมันยาก เราหารตรงๆก็ได้ แต่น้องลองคิดง่ายๆเนาะ สมมติอยู่ในห้องสอบแล้วเราไม่มีเครื่องคิดเลขให้ ถ้าจับ 576 หาร 7.2 มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือประมาณเลขให้น้องพอเห็นภาพเนาะ คราวนี้เราได้อะไรมาบ้าง เราได้มาแล้วว่าช่วงแรกเนี่ยใช้เวลาไปประมาณ 80 วินาทีถูกไหมครับ แล้วเวลาทั้งหมดที่มีให้อ่ะคือมีให้ 125 วินาที แสดงว่าช่วงที่ 2 จะต้องมีเวลาเท่าไหร่ครับ อันนี้คือ AB เนาะ ดังนั้นเราจะรู้ทันทีว่าช่วงเวลา BC อะครับ มันจะต้องมีค่าของเวลาเท่ากับ 125 ลบด้วย 80 ก็คือจะเหลือประมาณ 45 วินาทีถูกปะ ทันที่ใช่ไหมครับตรงนี้ สุดท้ายและเราอยากรู้ค่าของอัตราเร็วเฉลี่ยถูกไหมเพราะเขาบอกว่า what average speed must she maintain she maintain ก็คือช่วงเนี้ยเขาต้องรักษาค่าของอัตราเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ จึงจะทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับ in order to attain her goal ก็คือเหมือนกับทำให้เขาเนี่ย ยังได้ตามเงื่อนไขหรือว่าเป้าหมายที่เขาตั้งไว้อยู่ก็คือ 1,000 เมตร ด้วยอัตราเร็ว 8 เมตรต่อวินาที ซึ่งพี่บอกแล้วจริงๆเขาอยากจะบอกเวลาเรามาแหละถูกไหมครับ ดังนั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็มองช่วง BC ครับ นะครับเหมือนเดิม s เท่ากับ vt อีกครั้งหนึ่งถูกป่ะครับ เราจะได้ว่า 424 จะเท่ากับ 45 แล้วก็คูณ t นะครับซึ่ง t ตัวนี้คือ tbc โอเคไหมครับ คราวนี้เลขยากอีกแล้วครับพี่ 424 หาร 45 แล้วเราจะทำยังไงเราประมาณได้อีกไหมประมาณได้ครับถ้าเกิดน้องมองดีๆเราจะได้ว่า TBC ของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ 424 หารด้วย 45 ถูกปะ ถูกไหมครับพี่ให้เราน้อง 3 วินาทีน้องสังเกตเห็นอะไรไหม 1 2 3 สิ่งที่พี่สังเกตเห็นนะครับก็คือพี่เห็นว่าไอ้เลข 424 เนี่ยมันใกล้ 450 คำถามคือการที่บอกว่าใกล้ค่าของ 450 อะครับมันมีผลยังไงอ๋อตรงนี้ผิดนิดนึงนะครับต้องเป็น v นะครับอันนี้คือ v เนาะไม่ใช่ t นะครับคือ VBC เนาะ นะครับเพราะว่า t เราแอบไปหามาแล้วถูกไหมครับว่ามันมีค่า 45 วินาทีตามนี้เนาะอันนี้คือ v นะครับ คราวนี้พอเห็นเลข 450 น้องเห็นอะไรไหมครับ น้องจะเห็นดูไหมครับว่า 450 หารด้วย 45 มันจะเท่ากับ 10 ถูกปะแต่เลขที่เรามีอ่ะมันไม่ถึง 450 แปลว่าอะไร แปลว่าค่าของเราที่ได้จากการเอาเลขที่น้อยกว่า 450 นิดๆหน่อยๆครับไปหารด้วย 45 มันต้องน้อยกว่า 10 นิดนึงถูกปะเพราะว่าถ้าเราเพิ่มเลขมานิดนึงให้มันเป็น 450 แล้วหารด้วย 45 เนี่ยมันเท่ากับ 10 พอดีเป๊ะเลยถูกไหมครับดังนั้นพี่ค่อนข้างมั่นใจเลยครับว่าข้อนี้ค่าที่ได้ออกมาพี่ไม่รู้นะว่าสุดท้ายค่าเป็นเท่าไหร่นะครับแบบว่า exactly เท่าไหร่จริงๆอะแต่พี่รู้ว่ามันต้องเป็น 9.x แน่ๆ ตามทันปะครับ คราวนี้ย้อนกลับไปดูตัวเลือกของเรามีมั้ยที่มันเป็น 9.x แล้วมันมีเยอะไหมไอ้ข้อที่มันเป็น 9.x อะครับ ซึ่งน้องก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ช้อยเดียวอะคือช้อย D ถูกปะ 9.4 เมตรต่อวินาทีเห็นไหมครับ ดังนั้นพี่ก็เลยจะได้ว่าข้อนี้เนี่ยคือไม่จำเป็นต้องไปคิดเลขละเอียดแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าค่าที่เราคิดได้โดยประมาณครับมันใกล้เคียงอยู่ช้อยเดียวเลยอะก็คือช้อย D อะเห็นปะดังนั้นเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยครับว่าเลขที่ออกมาได้ต้องประมาณข้อ D แน่ๆซึ่งพี่ก็ไม่ได้คิดเลขเลยเนาะแต่เกิดจากการสังเกตและการประมาณเอานะครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับสิ่งที่สำคัญกว่าการจำสูตรให้ได้คือการใช้สูตรให้เป็นสังเกตข้อนี้เห็นอะไรไหม น้องจะเห็นว่ามี s เท่ากับ vt ครั้งแรกที่เราใช้ s เท่ากับ vt ครั้งที่2ที่เราใช้และ s เท่ากับ vt ครั้งที่3ที่เราใช้พี่มั่นใจครับน้องเกิน 90% สามารถจำสูตรนี้ได้แต่น้องเห็นมาว่าข้อเดียวเนี่ยใช้สูตรเดียวกันตั้ง3รอบและวิธีการคิดค่อนข้างแตกต่างกันเพราะอะไรถ้าเรามองส่วนนี้มันคือมองจาก A ถึง C ก็คือมองรวมทั้งหมดเลยถูกปะถ้าเรามองส่วนนี้คือมันมองแค่ A ถึง B และสุดท้ายการที่เรามองตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามคือเรามอง B ถึง C มันคือการมองคนละช่วงเลยถูกไหมครับดังนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องฝึก นะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเรียนฟิสิกส์นะครับและถ้าเกิดใครคิดว่าวิธีการทำไม่เหมือนของพี่อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันและแชร์ให้เพื่อนๆน้องทำด้วยนะครับเผื่อน้องอยากจะลองแข่งกับเพื่อนๆดูนะครับแล้วพบกันกับฟิสิกส์วันละข้อครั้งหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ